สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC น้องมานะเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้เราก็จะออกมาแจ้งข่าวสารที่ FC ถามเข้ามานะครับ แต่ว่าพี่ๆเพิ่นก็ได้หลายๆคนก็ได้ออกมาโพสต์แล้วว่าเป็นความเป็นมาจั่งใดจั่งใดเนาะ
เออ
แต่วันนี้น้องมานะจะไม่โพสต์ <laughs> สิมาเว้าใน YouTube นะครับ อาจจะหน้าตาอาจจะเยอะแยะในจักหน่อยนะครับ เพราะว่า
เพิ่งไปซื้อของมา
เพิ่งไปซื้อของมานะครับ
แม่ถือว่าเบิร์ดจะเอาไว้ให้พี่หลาถือเด้อ
แต่ว่า
จะข้าวไปยัง จะไปข้าวเมี่ยนไว้ไหม
<laughs>
จะไปเมี่ยนเป็นระเบียบไหมมองล่างถ้วยกูจะไปจับเขามองล่างถ้วย
เกิดอะไรขึ้นกับย่ามานะอีกแล้ว น้องมานะกะรู้ข่าวประมาณ2มื้อแล้วนะครับ น้องมานะก็ตกใจ น้องมานะกะบ่ฮู้ว่า ยังบ่ฮู้ ยังบ่พร้อมที่จะออกมาบอกแม่ๆเนาะ มันก็แทบช็อกอยู่
มันยังไม่ชัวร์
มันยังไม่ชัวร์ แต่ว่าอันนี้คือชัวร์แล้ว จริงๆ ก่อนอื่นนะครับ โอ๊ยบ่อยากเว้า เว้าแล้วสิไห้
นี่เราน้ำให้ร้านแน่ น้ำตา
<laughs> ก่อนอื่นน้องมานะต้องขอขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ทีมงานผู้บริหารเบื้องหลังทุกท่านนะครับ ก่อนอื่น ขอบคุณ2ฤดูกาลที่ร่วมสู้มาด้วยกัน อ่ะ เข้าจุดเข้าประเด็นแล้วเนาะครับว่าน้องมานะสิได้ไปต่อหรือบ่ได้ไปต่อ น้องมานะบ่ได้ไปต่อนะครับ
บ่ได้ไปงาน
ฮะ น้องมานะบ่ได้ไปต่อ อันนี้คือจริงจัง บ่ได้ไปต่อวง2นะครับ แต่ว่าอยู่วงแรก <laughs> น้องมานะนะครับ ได้รับโอกาสจากผู้บริหารเบื้องหลังแล้วก็บอสโจนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณ โอ้ย ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ
ว่ามันจุกอกว่าหามันสิให้บ่
มาสิให้ขอบคุณพ่อโจที่ให้โอกาส ยังให้น้องมานะได้โชว์ศักยภาพของเจ้าของบนเวทีอันทรงเกียรติหมอลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทาน คำว่าหมอลำเพลินเงินล้านนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณ FC ที่จากหูข่าวสารนะครับ FC ขอบพระคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ มื้อนี้น้องมานะออกมาตอบมาชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับ น้องมานะได้ไปต่อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณ ผู้บริหารเบื้องหลังแล้วก็บอสโจซอนุชยาสุภาพนะครับพ่ออำนาจด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ให้โอกาสเด็กคนหนึ่ง
หลายๆคนเลยเนาะ อันนี้ก็คือมาตอบได้หลายคอมเมนต์ที่แบบมาแสดงใน YouTube เนาะ
แม่น แม่น น้องมานะก็คือเพิ่นสิพิมพ์ว่าใครได้เข้ากลุ่มใครได้ไปต่อน้องมานะได้เข้าไปแต่คนแรกๆพู้นล่ะครับ
แม่ แม่
ก็คือได้รู้แล้ว คือเพิ่นว่าถ้ามีใครไม่ได้เข้ากลุ่มก็คือไม่ได้ไปนะครับ
นั่นแหละพี่น้อง
ขอบคุณทุกโอกาสนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณโอกาสด้วย อาจักสิเว้าหยังต่อเนาะมีแต่สู้ต่อ
แม่นก็คือจั่งแม่ๆเพิ่นว่ารู้ข่าวสารบ่เอื้อยๆอ้ายบ่ได้ไปหลายคนก็พอรู้อยู่
รู้อยู่ครับเพราะก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ
แม่น แม่น
ชีวิตคนเรานะครับจะไปอยู่ตรงไหนจะไปตรงไหนพอทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเจ้าของนะครับ ทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองคนอยู่ก็สู้ไปคนบ่อยู่ก็สู้คือกันสู้คือเก่าสู้เพื่อครอบครัวสู้ญ้อนเจ้าของ อย่างอื่นเราบ่ได้สู้นำไผสู้กับเจ้าของมากกว่าที่จะสำเร็จได้นะครับ น้องมานะก็จะสู้ต่อไปเพื่อ FC คนที่อยู่ข้างหลังเพื่อ ผู้บริหารที่เพิ่นให้ความสำคัญน้องมานะให้โอกาสน้องมานะก็จะสู้ถึงที่สุดนะครับ ก็เป็นข่าวที่ดีนะครับเป็นข่าวที่ดีมาก นะครับก็มาแจ้ง FC แล้วให้รู้จักนะครับว่าบางคนถามหลายๆคอมเมนต์มาว่าน้องมานะได้ไปต่อบ่
แม่นน้องมานะได้ไปต่อรู้เรื่อง รู้จักข่าวสารรู้เรื่องอิหยังกันบ่ว่าเอื้อยๆอ้ายบ่ได้ไปหลายคนน้องมานะได้ไปต่อบ่อิหยังอิหยังก็หลายๆคอมเมนต์ก็คือจั่งเราก็บ่เราก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
ใช่ แม่นครับ
แม่นแต่ว่าเราบ่ได้มาอัดคลิปเว้าแม่นก็คือบัดทีนี้พอเราอัดคลิปนู่นนั่นนี่ลงแม่ๆก็พากันมาแสดงความคิดเห็นใน YouTube ก็เลย ก็อัดแจ้งแม่ๆไปว่าเออเป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้เด้อ
แม่น น้องมานะนะครับก็จะร่วมสู้ไปกับสาวน้อยให้ถึงที่สุดนะครับก็จะสู้บ่ว่าสิมีอุปสรรคหยังก็แล้วแต่น้องมานะจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็สู้คือเก่าอยู่นำกันคือเก่าได้ไปต่อนะครับแม่ๆคือว่าแจ้งข่าวแล้วคือน้องมานะได้ไปต่อนะครับ
แม่นเพราะว่าก็เข้าใจว่าแม่ๆบางคนเพิ่นก็ห่วง อยากรู้อยากถามว่าเออน้องได้ไปบ่หรือบ่ได้ไปหรืออยู่วงหนึ่งหรืออยู่วงสองอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็เข้าใจแม่ๆ เพิ่นก็ห่วงก็หวังดีนั่นแหละแต่ว่าก็คือ เราก็บ่รู้ว่ามันสิมาเป็นเรื่องอิหยังจั่งซี้เนาะเราก็เลยแบบบ่ได้อัดคลิปบ่ได้อิหยังเพราะว่าเราก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วก็เลยแบบ ก็ดีใจก็ซื่อๆก็บ่ได้อิหยัง
ก็ดีใจที่เพิ่นให้โอกาสแต่ถ้าน้องมานะบ่ได้ว่าสิ ไม่รู้ว่า FC จะให้ความสนใจเราเยอะขนาดนี้เพิ่นก็คือให้ความสนใจเรานั่นล่ะ
แม่น
ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจเด็กน้อยคนนี้นะครับ เพิ่นก็สิหวังเพิ่นห่วงเรานั่นล่ะเนาะ
เพิ่นก็ห่วงหั้นล่ะ แม่น ก็ขอขอบคุณแม่ๆที่เพิ่นห่วงนำ
แม่นครับขอขอบคุณด้วยนะครับที่ห่วง
แม่น
นะครับมื้อนี้
ก็คือแบบ มีข่าวสารอิหยังก็คือสิมาแจ้งมาอิหยังเราในนี้ตลอดอะนะว่าเออผู้นั้นเป็นจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้มีเรื่องจั่งซั้นจั่งซี้เด้อจั่งซี้นะ แต่ว่าเราก็บ่คิดว่ามันสิ อิหยังก็เพิ่นสิให้ความสนใจอิหยังปานนี้เนาะ
แม่น ใช่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแต่ว่า
เรื่องนี้ก็เลยได้ออก มาเว้ากัน
ถ้ากับปุคนพี่ๆนะครับถ้าว่าตกใจไหมก็ตกใจมากๆนะเพราะเคยร่วมงานกันนะครับ
ตกใจเลยแหละ
ตกใจมาก
ตกใจใจหายเลยแหละ
แม่นก็ต้องก็อันนี้คือก็ต้องเข้าใจ ผู้บริหารเบื้องหลัง หือ
จะมาแยกวงกัน
แม่น
บ่แม่นแยกวง
ไม่ได้ไปต่อ
ก็แยกเป็นทีมบ่คือว่ามีสองวงซั่นนะ
มา อ๋ออันนี้คือพูดถึงไอ้ที่เพิ่นบ่ได้ไปต่อเลย
คือไม่ได้ไปต่อเลย
ก็คือไม่ได้อยู่ทั้งวงหนึ่งและวงสอง
ใช่ ก็ต้องขอ แสดงความเสียใจห่วงใยกับทุกคนนะครับบ่อยากให้ไปไสดอกครับอยากให้สู้ไปนำกันนะครับ
แนวคนได้อยู่ได้เว้าได้เล่นกันซุมื้อเนาะเออมันก็ใจหาย
แม่น ใจหาย แม่น มันพี่อ้ายต้นน้ำก็ทักมาบอกแล้ว
เออ
ก็ใจหายก็ทักไปหาอ้ายว่าโอ้
น้องต้นน้ำก็ใจหายเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่ได้
ก็ไม่อยากให้พี่ไปไหนก็ทักบอกหาพี่อยู่ เนาะ
บ่ว่าแต่เราใจหายเดะแม่ๆก็ใจหายเพราะว่าแม่ก็คือจั่ง
ใจหายกับหลายๆคน
แม่ๆก็เห็นว่าเออน้องมานะน้องต้นน้ำก็
อยู่เฮือแม่นมานำกันอ้ายไดมอนด์ก็ได้แล้วก็
มานำกันตั้งแต่ปลาลูกคอก ไอ้เลมอน
พี่ละนำ
อีละอีก แม่น
ใจหายมากๆหลายๆคน
ก็หลายหลายๆคนแหละ
ที่ออกข่าวสารไปแล้วน้องปายก็คือกัน
แม่นก็
อะถ้าบ่ เราก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้คือเก่าเจอทางใดทักน้องมานะได้คือเก่านะครับน้องมานะเจอน้องมานะก็สิทักคือเก่าขอให้แค่สู้ไปชีวิตคนเราต้องสู้ไปอยู่แล้วคนเราต้องรู้จักหาสิ่งดีๆที่สุดให้กับตัวเองคนเราต้องมี การแบบฮึดสู้มีเป้าหมายเราบ่มีเป้าหมายเราก็จะบ่ฮอด เส้นชัยนะครับ วัฏจักรของคนมีอยู่ก็ คนอยู่ก็ต้องสู้ไปคนไม่อยู่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเหมือนเดิม
แม่นคือจั่งเพิ่นว่าล่ะ
แม่น แม่นล่ะ FC คนที่เพิ่นเข้าใจแม้สิไปอยู่ไสเพิ่นก็รักคือเก่า
ตามคือเอา
แม่น หรือว่าบางท่านเพิ่นมีปัญหาส่วนตัวหรือเพิ่นอยากพักอยากหยังแม่ๆก็ค่อยๆเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะครับน้องมานะก็หวังดีกับทุกคนนะครับ
สิได้ปั่นให้มัน
วันนี้ก็คือไปทำธุระ น้องมานะไปทำธุระตั้งแต่เที่ยงจนฮอด4 โมง 5 โมงแลงนะครับจั่งได้มา
แต่บ่าย
แม่นคลิปนี้น้องมานะก็อยากจะฝากไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามตอนต่อไปครับ